ก่อนจะไปดูมังงะดูโฆษณาให้เขาก่อนได้ไหมอ่ะ เขาจะได้มีกำลังใจในการอ่านมังงะต่อนะ ขอบคุณจ้า นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 67 จะทำอะไรงั้นเหรอ อยู่เหนอข้าเป็นคนจ่ายค่ายาให้กับย่าของเจ้า ข้าบอกไปแล้วไงว่า ถ้าข้าช่วยย่าของเจ้า เจ้าต้องยอมมาเป็นอนุ คนที่ 16 ของข้า อะไรกัน ได้เงินไปแล้วจะไม่ยอมงั้นเหรอ ไม่เจ้าค่ะ ข้าไม่ได้จะไม่ยอม หยุนเหมียน นี่คือผู้หญิงที่เจ้ากำลังตามหางั้นเหรอ ดูเหมือนกำลังร้องห่มร้องไห้อยู่นะ ทำไมทุกครั้งที่เจอยุ่นเอ๋อจะต้องเห็นนางโดนรังแกตลอดด้วยนะ ดูท่าข้าต้องลงมือเองแล้วล่ะ ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่แล้วทำไมถึงไม่รีบกลับไปกับข้าเล่า คืนนี้ เข้าหอกับข้าซะนะ ยุนเอ๋อ เพี้ย คุณชาย นั่นใครน่ะ บรรพบุรุษของเจ้ายังไงล่ะ บ้าเอ้ย ช่างเป็นผู้หญิงที่งดงามอะไรอย่างนี้ นั่นสิช่างเป็นผู้หญิงที่งดงามอะไรอย่างนี้ ราวกับหลุดมาจากภาพวาดเชียว ท่านเทพธิดา เหมือนจะเป็นเทพธิดาจริงๆด้วย <coughs> แต่ก็ไปทำร้ายคุณชายของพวกเรา ไม่ว่าจะสวยแค่ไหน ก็ต้องตายนะแม่หนู ตายเตยอะไรกันเล่า หญิงงามขนาดนี้ตายไปก็เสียดายแย่ คนสวย เมื่อสักครู่เจ้าลงมือหนักไปจริงๆนะ อกของข้าเจ็บไปหมดแล้ว ข้าจะทำให้เจ้าเจ็บมากกว่านี้อีก ถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็ไสหัวไปซะ คนสวย ข้าชอบนิสัยอันดุดันของเจ้าจริงๆ เจ้ามาอยู่เคียงข้างข้าดีกว่านะ มาเป็นอนุคนที่ 17 ของข้า ข้าจะดูแลเป็นอย่างดีเลยจ้า ดูแลงั้นเหรอ เจ้าดูแลตัวเองให้ดีกันเถอะ ฮิ คุณชาย จะถูกข้าตีจนตาย หรือจะไสหัวไปจากที่นี่กันยะ พวกเจ้าเลือกมาสักอย่างสิ คุณชาย อนุคนที่ 17ของท่านค่อนข้างดุร้าย เราอย่าไปยุ่งกับนางเลย รีบจับอนุคนที่ 16ไปดีกว่าไหม ขอรับ กลับอะไรล่ะ ข้าจ้างพวกเจ้ามาด้วยเงินมหาศาล เพื่อให้พวกเจ้ามาถอนตัวหรือไงอะ ข้าเลือกแล้ว ข้าต้องการทั้งคนที่ 16ทั้งคนที่ 17เลย ขอรับ พวกเขามีดาบนะเจ้าคะ หรือว่าพวกเราควรยอมทำตามที่พวกเขาต้องการกันเจ้าคะ ยอมบ้าอะไรกันล่ะ พวกเขารนหาที่ตายต่างหาก อะไรกันนะ ทรงพลังมาก อ้าว อะไรกันนะ ไปได้ไงอะ ถึงตาเจ้าแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ ปัง พวกเจ้ารอข้าก่อนเถอะ ข้าไม่ยอมปล่อยพวกเจ้าไปแน่ นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 68 ท่านเทพธิดา ท่านไม่ควรทำอย่างนั้นนะเจ้าคะ เฉินซูมีอำนาจมาก เขาไม่ปล่อยพวกข้าไว้แน่ เอ๋ เจ้าจะกลัวอะไรกัน เขามีอำนาจมากกว่าเฟิ่งเซียวงั้นเหรอ เฟิ่งเซียว ท่านพูดถึงฮ่องเต้เหรอเจ้าคะ ท่านกล้าเรียกชื่อฮ่องเต้ได้อย่างไรกัน จะถูกตัดหัวเอาได้เจ้าคะ จะกล้าไม่กล้าก็เอาแต่ชักช้ายืดยาดอยู่ได้อะ ยุนเหมียน เจ้าเรียกผู้หญิงที่ขี้ขลาดอ่อนแอแบบนี้มาเป็นเจ้าภาพของเจ้าได้ยังไงกัน หุบปากไปเถอะนะ ยุนเอ๋อ ข้าบอกตามตรง หลังจากที่เจ้าออกจากวังน่ะ ข้าได้ปลอมตัวเป็นเจ้า และเข้ากันได้ดีกับฮ่องเต้ ถึงขั้นได้รับเป็นพระสนมกุ้ยผินยุ่นเลยนะ ที่ข้ามาหาเจ้าครั้งนี้ก็เพื่อเปลี่ยนตัวให้เจ้ากลับมา อะไรกัน ท่านปลอมตัวเป็นข้า และยังได้รับตำแหน่งเป็นสนมกุ้ยผินยุ่นเหรอเจ้าคะ ใช่แล้ว ถ้าเจ้ายินดีก็มาเปลี่ยนตัวกับข้าซะ เจ้าจะได้ไม่เป็นสาวใช้อีกต่อไป เจ้าเต็มใจหรือไม่ ถ้าเป็นฮ่องเต้ข้าก็เต็มใจเจ้าค่ะ ถ้าสิ่งที่ท่านเทพธิดาพูดเป็นความจริงแล้วก็ ข้าสามารถเข้าใกล้ฮ่องเต้ที่อยู่ไกลเกินเอื้อมได้ ข้ายังจะหลุดพ้นจากฐานะสาวใช้อันต่ำต้อยเสียด้วย ในเมื่อเจ้ารับปากข้าแล้วก็กลับกันเถอะ แต่ทำไม นั่นคือฮ่องเต้ท่านไม่อยาก เจ้าไม่ต้องสนใจข้า ข้ามีภารกิจเป็นของตัวเอง เจ้าแค่เป็นยุ่นเอ๋อที่ดีก็พอ เจ้าค่ะ ข้าจะทำ ยนเมียน เจ้าแน่ใจแล้วเหรอ ยิงธนูแล้วส่งศรไม่หวนคืนนะ เมื่อเจ้าพานางกลับไปแล้วจะย้อนกลับมาไม่ได้อีก ข้าไม่เสียใจเลย นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเฟิ่งเซียวและข้าด้วย อยู่ในกระดานไม่รู้ตัวสินะ ที่เจ้าให้นางเป็นยุ่นเอ๋อที่ดี เจ้าให้นางเป็นตัวเองหรือเป็นเจ้ากันแน่ ที่นี่คือ ข้าพาเจ้ามาโรงเตี๊ยม เฟิ่งเซียวพักอยู่ที่ชั้นสอง เจ้าขึ้นไปเดี๋ยวก็รู้เอง งั้นเมื่อข้าพบฮ่องเต้ควรพูดอะไรและควรทำอย่างไรเจ้าคะ ฮ่องเต้เป็นผู้สูงศักดิ์มาก ข้าไม่รู้ว่าข้าควรจะพูดยังไงกับเขา ข้าไม่รู้จักพระองค์น่ะเจ้าค่ะ เฟิ่งเซียวเป็นมนุษย์เหมือนกัน เจ้าจะกลัวทำไม เขาไม่กินคนหรอกนะ เหมือนกันตรงไหน ข้ากับฮ่องเต้ต่างกันราวกับฟ้ากับเหว เขาเป็นเจ้าแห่งใต้หล้าส่วนข้าเป็น เอาล่ะ ข้าไม่มาเสียเวลากับเจ้าแล้ว เจ้าแค่จำไว้ ว่าอย่ากลัวเฟิ่งเซียว และไม่ต้องแสดงความเคารพเขาเหมือนทุกทีโอเคไหม แม้ว่าภายนอกเขาจะดูเย็นชาแต่ภายในเขาเป็นคนละเอียดอ่อนและอ่อนโยนมาก เป็นคู่ชีวิตที่สามารถร่วมเป็นร่วมตายได้นะ ที่ผ่านมาข้าคิดว่านอกจากการที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งใต้หล้า เฟิ่งเซียวก็ไม่มีข้อดีอะไร แต่พอนึกย้อนกลับไปเขากลับมีข้อดีมากมาย ท่านเทพธิดา เอาล่ะ รีบขึ้นไปได้แล้ว เฟิ่งเซียวก็จะตื่นนอนแล้ว ข้าไปก่อนนะ แต่ว่าท่านเทพธิดา คุณหนูยุ่นเอ๋อ คุณหนูยุ่นเอ๋อขอรับ ไปปาน นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 69 คุณหนูยื่นเอ๋อ เจอท่านก็ดีแล้วขอรับ ห้องคุณชาย ห้องคุณชาย อยู่ข้างบนสินะ งั้นเรารีบไปกันเถอะขอรับ ยุ่นเอ๋อปรับตัวได้เร็ว ข้าควรไปได้แล้ว ท่านเอาแต่ใจจริงๆ ห้องคุณชาย เป็นใครถึงได้ชอบให้เขาก่อเรื่องมากมายพร้อมท่านตลอด ผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวสวยจัง อำเภอเฟิ่งหลินยังมีสาวงามเช่นนี้อยู่ด้วยอีกเหรอ งั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ เออไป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  ที่นี่คือ <laughs> เจ้าโง่ ผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว เจ้าเป็นใครกันแน่ <laughs> เจ้าก็ลองทายดูสิ ว่าข้าเป็นใคร เฟิงเซียว นายรู้จักชื่อข้าด้วย เฟิงเซียว เจ้าเป็นใคร เจ้าเป็นใคร เฟิงเซียว คุณชาย คุณชายตื่นแล้ว ที่นี่คืออะไรเนี่ย ข้าฝันไปเหรอ ทำไมข้าฝันถึงผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว ห้องคุณชาย ท่านไม่เป็นไรใช่ไหมขอรับ ท่านผู้สูงศักดิ์ ท่านจะตามแม่นางยุ่นออกไปเฉยๆได้อย่างไร แถมยังทิ้งข้าน้อย ข้าน้อยตกใจจะตายอยู่แล้วนะขอรับ ไปปาน หยุดพูดมากได้แล้ว ข้าไม่เป็นไรทั้งนั้นแหละ ร่างกายของข้าดูเหมือนจะแข็งแรงขึ้นมาก หรือว่ายาที่ยุ่นเอ๋อป้อนให้ข้าก่อนหน้านี้จะทำงานแล้ว ก็ได้ มีแต่แม่นางยุ่นเท่านั้นที่คุณชายดู ไม่คิดว่าพูดมากสินะขอรับ พวกท่านคุยกันต่อเถอะขอรับ ข้าจะไม่อยู่ขัดหูขัดตาพวกท่านแล้วขอรับ ข้าจะไปยืนเฝ้าประตูขอรับ ลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 70 เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรยุ่นเอ๋อ เจ้าทำอะไรผิดมาหรือไงอะ ทำไมถึงดูประหม่านัก หม่อมฉัน ฉันไม่ได้ทำอะไร หยุนเหมียน ยุ่นเอ๋อคนนี้น่ะ เชื่อฟังคนอื่น ไม่กล้าแสดงออกความคิดเห็น ซึ่งแตกต่างจากเจ้ามาก เจ้าแน่ใจนะว่านางจะไม่เปิดเผยความลับออกมาน่ะ ข้าปลอมตัวเป็นนางมาตลอด เฟิ่งเซียวไม่สังเกตเห็นหรอกนะ เฮ้ย ความงามน่ะมันอยู่ที่กระดูกที่ผิวที่ไหนกัน มันอยู่ที่จิตใจต่างหาก เจ้าคิดว่าเฟิ่งเซียวรักในใบหน้าของเจ้าหรือไง เจ้าไม่รู้หรอว่าตอนที่เขาอยู่ในภาพลวงตาน่ะเขาเด็ดเดี่ยวมาก จนใช้ดาบฟันภาพลวงตาของยุ่นเอ๋อทันทีที่รู้ว่าเป็นยุ่นเอ๋อตัวปลอม ฟันดาบงั้นเหรอ ไม่มีทาง ข้าอธิบายทุกอย่าง ให้ยุ่นเอ๋อฟังไปหมดแล้ว ทั้งรูปร่างหน้าตาก็เหมือนกัน เฟิงเซียวไม่มีทางรู้ ว่าข้ากับยุ่นเอ๋อไม่ใช่คนเดียวกันหรอกมั้ง เรียกตัวเองว่าหม่อมฉันทำไมกัน ไม่หม่อมข้าแค่พลั้งปากพูดไปอย่างนั้นล่ะ ไม่ได้ โอกาสที่จะได้ชิดกับฮ่องเต้แบบนี้ ได้รับความโปรดปรานไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ข้าจะต้องไม่กลัว ไม่อย่างนั้นความลับจะต้องถูกเปิดเผยแน่ งั้นเหรอ ข้าคิดว่าเจ้ากำลังวางแผนอะไรอยู่ซะอีก จะว่าไปแล้วพัดของเจ้ายังอยู่ที่ข้า เฮ้ย พัดหายไปไหน พัด คุณชายเฟิงเซียว พูดถึงพัดอะไรกันเหรอเจ้าคะ แย่แล้ว ข้าลืมบอกยุ่นเอ๋อเรื่องพัดไร่รำไป ยุ่นเอ๋อเจ้าไม่รู้จักพัดที่ข้าพูดงั้นเหรอ ข้าจำไม่ค่อยได้ อาจเป็นเพราะช่วงนี้มีหลายอย่างเกินไป เรื่องเล็กๆบางเรื่องได้ทำให้ข้าลืมนะเจ้าค่ะ ทำไมท่านเทพธิดาไม่พูดให้ชัดเจน ถ้าข้าเผยหลุดความลับออกไปต้องแย่แน่ๆ เรื่องเล็กกันเหรอ ยุ่นเอ๋อ เจ้ามองว่าพัดหายไปเรื่องเล็กแค่นี้ ใช่แล้ว พัดแค่อันเดียว ทำหายไปก็ช่างเถอะเจ้าค่ะ เฟิงเซียว เจ้าไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวข้าไปซื้อพัดมาใหม่ก็ได้ แค่พัดคงไม่ใช่ของสำคัญอะไรหรอกมั้ง ข้าพูดแบบนี้คงไม่ผิด ยุ่นเอ๋อ เจ้านี่ใจกว้างจริงๆนะ ช่วงนี้มีเรื่องมากมายยุ่นเอ๋อคงเหนื่อย ทำไมไม่กลับไปพักผ่อนที่ห้องเรา งั้นกลับก่อนนะเฟิงเซียว ข้าไม่น่าก่อปัญหาอะไร อย่างนั้น ฮ่องเต้คงไม่ได้ปฏิบัติกับข้าเช่นนี้ รอให้เจอท่านเทพธิดาอีกครั้งต้องถามเรื่องก่อนหน้านี้กับพวกของพวกเขาให้ชัดเจน ทำไมข้ารู้สึกว่ายุ่นเอ๋อคนนี้ดูแปลกๆไปเหมือนตอนที่ข้าอยู่ในฝัน แต่สถานการณ์ในตอนนี้ไม่ชัดเจน ไม่ควรเอิกเกริก ข้าต้องแอบไปตรวจสอบบางอย่างแบบลับๆ
อันนี้ขอโทษไว้ก่อนเลยนะคะ ที่พูดว่าอนุภรรยาคนที่ 16 กับ 17 ความจริงต้องเป็น 26 กับ 27 นะคะ แล้วก็พระเอกของเรานะคะก็ฉลาดค่ะเรื่องนี้คือเป็นพระเอกที่ฉลาดมาก สามารถจับผิดนางเอกได้นะคะ นางเอกนี่ก็แบบเป็นเทพธิดาแท้ๆแต่ทำตัวโง่ๆนะคะ คือแบบ คือเฟิ่งเซียวเขารักตัวเองที่จิตใจอะแต่คือ ตัวเองกลับไม่รู้ว่าเฟิ่งเซียวอะมีจิตใจรักมั่นกับตัวเองแค่ไหน คือขนาด จิ้งจอกเก้าหางบอกว่าเขาอะ รักตัวเองที่จิตใจนะเว้ยไม่ได้รักที่หน้าตารูปร่างที่เป็นยุ่นเอ๋อเขารักที่จิตใจของเธอไม่ใช่ สิ่งภายนอก อีนี่ก็ยังไม่เชื่อนะคะ คือแบบเริ่มรำคาญนางเอกแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ